โอเคครับ ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมกัสคุง kikiX2 เช่นเดิมครับผม ซึ่งวันนี้ก็กลับมาครับผมสำหรับ เล่นเซตตามบอก EP 2 ที่ครับผมไปเจอคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมนั้นแจกเซตสำหรับลง Nightmare ตอนแรกก็คิดว่าเซตลง Nightmare จะใช้เซตแบบสมัยแบบโกดปีที่แล้วนะในการลงแต่ คิดไปคิดมาครับ ผมเลยมาเจอคอมเมนต์หนึ่งว่า พี่ใช้แต่ตัว legend ไปทั้งหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นนะครับผมไปคอมเมนต์นะ ก็คิดว่านะ ผมก็คิดไปคิดมา มันน่าสนใจดีนะ เพราะว่า จะได้มีผู้เล่นใหม่หรือแบบว่าพวกที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นในวันนี้นะผมก็สามารถเล่นเซตตามนี้ได้นะผมโอเคมา เดี๋ยวเราจะ จัดเซตกันสักครู่นะ เดี๋ยวผมขอจัดเซตแป๊บนึงนะตัดคลิปโป๊ะโอเคก็ประมาณครั้งนะครับผม ซึ่งจัดเซตที่เราผมเป็น3ตัวนี้ครับผมส่วนซานต้าต้องเอาไปนะฮะ ไม่งั้น ไม่มีใช้นะฮะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับเซตนี้นะฮะ ก็จะมีเจ้ามิวิ่ง ใช่ฮะมิวิ่งนี่ตัวจะเป็นตัว damage หลักนะครับผม เลเบอร์ชอนไว้ buff นะฮะ และก็เจ้า คิวปิดไว้ต้นเกม จะเป็นยังไงเหรอ ไปดูกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ ตรงนี้ แปะ ตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ รอซะ โป๊ะ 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 โอเค โป๊ะ โป๊ะ ไป ตึ้ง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  นี่แหละ เชื่อ ส่วนที่เหลือนะเราจะปล่อยไหม ซึ่งปล่อยกันนะ เพราะฉะนั้นผมก็ปล่อยแหละ เรามาอัพตัวเงินกัน โจ๊ะ โจ๊ะ ฮูฮู โจ๊ะ โจ๊ะ เนี่ยเซตเนี้ยผมแนะนำเลยว่าเป็นเซตที่ เรียกว่าไงดีเป็นเซตที่ ใช้ได้นานอยู่นะ ซื้อมา อย่างเช่นเนี่ยตัวเรเวชอนอ่ะ เราใช้ได้นานเลยโอเคตัวบอสออกมานะ เพราะฉะนั้น ไอคิวปิดเอามาอยู่เนี่ย เราจะวางมิวิ่ง โป๊ะไป วางมิวิ่งเพื่อให้มันเป็น damage นะ ซึ่งถ้ามันจะหลุดอ่ะ ให้มันหลุดแค่ตรงนี้ก็พอ เพราะว่าเลือดมันเยอะชิบเป่งเลย คิดแล้วมา มิวิ่งต่อนะฮะ เพื่อให้มันมี damage มากขึ้นนะฮะ เนี่ยนะ มันจะไม่มีหลุดนะ เราถ้าคนเล่นตาม step ผมนะ อันนี้เป็นเซตตามบอกนะ คือ ตอนแรกจะเล่นตอนเล่นอีเวนต์คอกใช่ไหม แต่ด้วยความที่ผมลืมอัด <laughs> ลืมอัดจะโทษที ผมลืมอัด ผมขอโทษ <laughs> นะ ก็จะแบบประมาณนี้แหละ เซตนี้ก็ชิวๆนะ ก็ใช้เล่นใช้อะไรได้สบายเลย แต่อย่าใช้ลง Elite Mode เลยขอร้อง หรือไม่ก็พวก event mode ที่มันแบบ เรียกว่าไง อย่าหาใช้เลยเซตนี้ ใช้เซตฟาร์มใช้เถอะ โอเค เราจะมาโฟกัสอัพตัวเงินกันเลย ไม่ต้องสนเลยนะ เราวางมีวิ่งเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ จะปล่อยได้ไหมก็ ยังไม่ต้องปล่อยแล้วกันก็รอก่อน อย่าเพิ่งรีบปล่อยเดี๋ยวบ้านแตก เดี๋ยวคุณรีบปล่อยนะเดี๋ยวบ้านแตกก็ใจเย็นสักนิดนึงนะโอเคเรามาตัวนี้กันโป๊ะ damage มันจะเยอะขึ้นใช่ไหมครับผมโอเคตอนนี้ damage มันเยอะขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายอัพตัวเงินให้ได้ ขั้นที่ สูงที่สุดเท่าที่มันจะ สูงได้อะนะเท่าที่มันจะสูงให้เราได้ ตัวนี้มาขออย่างเดียวจะ stun ตัวตีเราโอเคไม่ stun โอเคมันไม่ stun เพราะฉะนั้นก็รอดต่อไป ชิล easy ง่ายๆ โจะ เฮ้ย Roblox ขึ้นมาทำไมเนี่ยปิด เฮ้ย12อ่ะโอเค ใครบอกว่าอัพไม่ต้องอัพนะปล่อยไปทิ้งกันเรามาโฟกัสกับตัวตังก่อน คุณจะสูตรไหนใช้ได้แต่ ใช้สูตรผมดีกว่าเชื่อผม ใช้สูตรผมดีกว่า สมมติว่าสูตรเขาบอกว่าใช้แค่2ตัว3ตัวแต่สูตรนี้คุณใช้ได้ยันเกมปิดได้เลย เชื่อผมเชื่อผม ผมไม่ขี้โม้หรอกผมไม่ขี้โม้แบบบางช่องหรือช่องดังๆอ่ะ ถึงแบบคนดูกูจะน้อยก็เถอะแต่แบบผมจริงใจอ่ะจากใจอ่ะ จริงใจว่ะทุกทีผมแบบจริงใจคนดูทุกคนโอเค เฮ้ยเลือดเยอะใช่เนี่ยโอเค เราจะอัพดีไหมโอเคไม่อัพปล่อยไป เดี๋ยวมันก็เคลียร์กันเดี๋ยวมันก็เคลียร์เองเดี๋ยวมันก็ตาย โอเคระเบิดบอมมา bye bye หลับ เอ้ยตื่นก่อน ตื่นมาเคลียร์มันหน่อย ตื่นมาเคลียร์มันกัน โอ้ชิปละ โอเคผมต้องอัพอ่ะโป๊ะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคไอตัววิ่งเร็วแล้วตุยหมดเลยตุยหมดโอเค ไม่ต้องอัพ หรืออัพดีวะไม่ต้องอัพไปปล่อยเชื่อใจผม โอเคอัพมาขั้นนี้แล้วเราก็มาอัพพวกตัว damage แล้วละ 4,000 อัพไป วิว max แล้ว มันโหดสุดละโอเคปล่อยไปเลย เราจะวางแค่ตัวเดียวนะเพราะว่ามันเป็นตัว damage เห็นว่ามันจะ ยืนแอคแล้วก็ให้เราตีฟรีๆ นี่แหละเชียวๆหลังจากนี้ก็อัพเลยแล้วกัน อัพเลยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นแหละ โอเค ไปเชียวๆ ตื้อดื้อตื้อดึง แค่นั้นผ่านได้ละ ฮึฮึ ฮึฮึฮึ เฮ้เฮ้เฮ้ ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยจริงอ่ะ <laughs> ก็วางเซตตามนี้แหละ แล้วก็เรเวอร์ชอนโอเคเดี๋ยวเราวางเรเวอร์ชอนกันเลย วางตรงนี้ เรเวอร์คอน จะเรียกเรเวอร์ชอนหรือเรเวอร์คอนก็แล้วแต่คุณนะแต่ผมเรียกเรเวอร์ชอนขอโทษที ใครจะเถียงผม ก็เถียงไปเถอะแต่คุณเรียกเรเวอร์ชอน ใครจะเถียงก็เถียงเถอะ <laughs> ไป 350,000ก็ยังชิวๆนะ เพราะว่ามันก็ มันก็ไม่ได้เฟี้ยวแล้วค่ะเนาะ ไป อัพ โป๊ะ โป๊ะ สตันมา สตันมาเหอะ ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว โอเค มีวิ่งผมหลับ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ โอเค มันตื่น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไม่หลุดนั่นเอง มันจะไม่หลุดนั่นเอง โอเคผมเราตัวเงินตันที่เรียบร้อยนะ แล้วก็จะ เรียกว่าไงดี อัพตัวอะไรต่อไปดีวะ เอาตัวนี้ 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 โอเค เอาไป เอาให้มันตันนะ เอาให้มัน ถึงแบบระดับแบบเวลตันไปเลย น่าจะขั้นสุดท้ายแล้ว เวลตันไป ก็ เอาไปเถอะ เงินมันเหลือก็เอาไป โอเค เวลตัน โป๊ะ แล้วก็มาอัพเลเบอร์คอนกัน ซึ่งเลเบอร์คอนนั้นไม่ต้องปรับลาส ปรับเป็นเฟิร์สแล้วกัน ชิวๆ ปรับเป็นเฟิร์สไปเลย เลเบอร์คอน เพราะเราจะเอามันมาเป็น buff ระยะนั่นเอง ใครบอกมันเป็น damage ได้ แต่กูจะมา buff ระยะ แล้วซึ่ง ระยะมันจะถึงไหม ถ้าไม่ถึง ก็ให้คนดูนั้นขยับมาวางตรงนี้แทนนะ โอเค มันถึง โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็วางอีกหนึ่ง อีก สอง เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ดิ ตรงนี้ไม่คุ้ม เรามาวาง ตรงนี้อีก3 โอเค ชิว โอเคครับผม หลังจากนี้เราก็ อัพ2ตัวนี้ให้ตัน แล้วก็ปล่อยชนะได้เลย เพราะว่าอะไรเหรอ ก็ปล่อยชนะเลย ชิวๆ ไม่ต้องมาสนใจนะ เราก็เอา2ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บ คุณจะไปทำอะไร จะไปนอน หรือจะดูหนัง หรือนั่งดู TikTok จะทำอะไรก็เรื่องของคุณเลย เพราะว่า มัน แค่นี้แหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เข้าใจปะ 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 มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เนี่ยตันแล้วหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตันเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมปล่อยจอยโชว์ เดี๋ยวนี่เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ นี่ไปก่อน เนี่ยมันไหวเว้ย คือ ด้วยความที่มันตีเนี่ย เห็นไหม คือไปทางไหนก็โดน ไปทางไหนก็โดน นอกจากที่มันจะแบบส่งระเบิดมาใส่ผมรัวๆนะ โอเค อีกนิดนึง อีกเว็บนึงก็น่าจะแบบ เรียกว่าไง ไอ้มีวิ่งแล้วน่าจะตันนะ มีวิ่งมา3ตัวก็ได้ ถ้าเกิดใครกลัวบ้านแตกก็มาอีกตัวในตรงกลาง4ตัว แต่ ไม่ใช่ผมอ่ะ ตัวจริง โอเค ตอนนี้มันก็ ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ชิวๆ ปล่อยจอยเห็นไหม easy หรือถ้าเกิดใครกลัวไม่ผ่าน แต่ถ้าเป็นสื่อผมก็จะวางไอ้ตัวนี้วางไว้ข้างหลังตัวนึง แล้วก็ แค่นี้ ไป ไป เดี๋ยวผมตัดมาตอนอีกทีเวฟ30แล้วกัน เดี๋ยวเร่งสปีดไป โป๊ะว่าบ้านมันไม่แตก ไป 3 2 1 โป๊ะ อ้าวชนะเลยโอเค ก็สำหรับเซตนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็ใครอยากให้มี EP 3 ก็ ขอไลค์สัก 20 ไลค์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมทำ EP 3 ให้เลย เออ ขอสัก 20 ไลค์ได้ไหมเดี๋ยวทำ EP 3 ให้เลย ใครที่อยากให้เซตของคุณหรือเซตต่อไปของคุณเนี่ย มาอยู่ในคลิปผมนะฮะ ก็ คอมเมนต์เซตที่ผมนั้นถูกใจนะเออ ที่มันคิดว่าถูกใจผมนะ เออ คอมเมนต์มาครับว่าอยากให้เซตไหนลงผ่านด่าน Nightmare ต่อไป ส่วนสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนแล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้ เมื่อกี้นี้ไปเล่น TikTok มาเพลินเลย เออ วันนี้ผมไปแล้วผมแล้วเจอกันนะฮะไปละจื้อ บายบาย